สวัสดีครับ ผมนาย Rachapauk Romporee รหัสนักศึกษา 674143051 หมู่เรียน 67/11 วันนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของการดำเนินการนะครับ หัวข้อที่เลือกมาในวันนี้นะครับคือ เรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะครับ การบวกจำนวนเต็มนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาก ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องนี้นะครับ เรามารู้จักเส้นจำนวนก่อนนะครับ เส้นจำนวนนะครับ จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มศูนย์นะครับ และทางด้านขวาของศูนย์นะครับ คือจำนวนเต็มบวกนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับในหน้าแรกนะครับ เราจะเรียนในเรื่องของจำนวนเต็มบวกนะครับ บวกด้วยจำนวนเต็มบวก โจทย์ของเราก็คือ จงหาค่าของ3บวก4เรานะครับจะมี3เป็นตัวตั้ง บวกด้วย4นะครับ4นะครับมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะนับไปทางด้านขวามือนะครับนับไปนะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับคำตอบของเราก็คือ7นั่นเองครับ ในหน้าถัดมานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของจำนวนเต็มลบนะครับ บวกด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ โจทย์ของเราก็คือ จงหาค่าของลบ3นะครับ บวกด้วยลบ4เราก็จะมีลบ3เป็นตัวตั้งนะครับ บวกด้วยลบ4นะครับลบ4เราจะนับไปทางด้านซ้ายนะครับ4หน่วยเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือลบ7นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของจำนวนเต็มบวกนะครับ บวกด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ โจทย์ของเราก็คือ จงหาค่าของ3บวกด้วยลบ4นะครับเราจะมาดูตัวตั้งนะครับ คือ3นะครับ เป็นตัวตั้ง บวกด้วยลบ4นะครับลบ4นะครับ มีค่าเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะนับไปทางด้านซ้ายนะครับ4หน่วย เรามาดูคำตอบกันนะครับคำตอบก็จะเท่ากับลบ1นะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของจำนวนเต็มลบนะครับ บวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ โจทย์ของเราก็คือลบ3นะครับ บวกด้วย4ตัวตั้งของเราก็คือลบ3นั่นเองครับ บวกด้วย4นะครับ4คือจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะนับไปทางด้าน ขวามือนั่นเองครับคำตอบได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากันหรือเปล่า มาดูคำตอบกันนะครับ คำตอบก็คือ 1นั่นเองครับ จากที่นักเรียนได้เรียนมา 4 วิธีนะครับครูจะขอเลือกมา 2 วิธีนะครับ มาสร้างโจทย์ปัญหานะครับ ให้นักเรียนช่วยกันแก้ปัญหา และดูวิธีการคิดนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ พ่อมีดาว 3 ดวง แม่ให้พ่ออีก 2 ดวง พ่อมีดาวทั้งหมดกี่ดวงนะครับ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ3บวก2นะครับ 3คือพ่อมีดาวอยู่ 3 ดวง บวก 2คือแม่ให้มาอีก 2 ดวงนะครับ แม่ให้ดาวพ่อมา 2 ดวงนะครับ คำตอบเรามาดูคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พ่อก็จะมีดาวทั้งหมด 5 ดวงนั่นเองครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ พ่อมียานอวกาศ 5 ลำ ให้ลูกชายไป 3 ลำ พ่อเหลือยานอวกาศกี่ลำ มาดูประโยคสัญลักษณ์นะครับ 5บวกกับลบ3 5นะครับคือพ่อมียานอยู่ 5 ลำ ลบ3คือการให้ลูกชายไป 3 ลำนั่นเองครับ พ่อให้ลูกชายไป 3 ลำนะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ 5บวกลบ3เท่ากับ 2นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเราจะตอบพ่อเหลือยานอวกาศ 2 ลำนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ การดำเนินการนะครับก็จบแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ